ครับ
สวัสดีครับผมเทวฤทธิ์ เกียรติเขาน้อยครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
113ครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้
ผ่านแล้ว
ผ่านเลยนะคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
คุมมา3 โลครึ่งครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายเกียรติเขาน้อยครับ
จังหวัด
สตูลครับ
ครูบามุซ้อมมีใครบ้างที่นู่นเนี่ย
มีเดชดวงเล็ก ทรัพย์สยามแล้วก็บังคเดชครับ
วันนี้มากี่คน
มา2 คนครับ
สองคนนะก็มีทรัพย์สยามคู่แรกด้วย
ใช่ครับ
ก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วไฟท์ที่แล้วได้ดูเด็ดดวงเล็กไหมสัปดาห์ที่แล้ว
โอ้ได้ดูครับ
โอ้โห ได้กำลังใจเลยแล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ใช่ ก็เราดูบนเวทีนะ
ครับล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ชาไทยครับ
แพ้ชาไทยมาแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เจอกับหยกเพชร
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ได้ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ครบเครื่องเลย
วางเกมวางแผนไงดีเจอสูงยาวกว่าเราหน่อยแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องแก้บนเวทีมั้ง
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเคยมาชกที่นี่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ไม่ห่วงเรื่องการชกกลางวัน
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ17ครับ
คนจังหวัด
สตูลครับ
ปล่อยกิโล
ปล่อยๆ ประมาณ56
ครับพื้นเพเราเป็นมวย สไตล์
ครบเครื่อง
หาซ้ายหรือขวา
ขวา
สูง100 เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
164ครับ 50ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากพี่น้องสตูลช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ